สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตำนานแห่งแผ่นดินครับ รายการที่จะพาทุกท่านเดินย้อนกลับไปในห้วงเวลา สำรวจรากเหง้าของศิลปะและวัฒนธรรมไทย ผ่านมิติแห่งประวัติศาสตร์ศรัทธา และจิตวิญญาณของผู้คนกันครับ เราจะไม่เพียงแต่บอกเล่า แต่จะพาท่านเข้าใจในสิ่งที่อยู่ใต้ชั้นของคำว่ารู้จัก เพื่อให้เราและทุกท่านเข้าถึงแก่นแท้ของมรดกที่เราสืบทอดกันมาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้ท่านหลับตา และจินตนาการถึงเมืองโบราณในยามรุ่งสาง เสียงระฆังดังแว่วจากยอดวัดบนแม่น้ำ กลิ่นธูปลอยคลุ้งเคล้ากับไอเย็นยามเช้า แสงแดดแรกของวัน ค่อยๆ ทาบทอไปบนเจดีย์ที่เปียกชื้นด้วยน้ำค้างครับ ละลอกคลื่นแม่น้ำน่านส่องประกายราวกับกระจกเงาแห่งกาลเวลา เมืองที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นมิใช่เมืองธรรมดา แต่คือหนึ่งในหัวใจของสยามประเทศ พิษณุโลก ในตอนที่ 4 นี้ เราขอพาทุกท่านย้อนรอยกลับสู่ดินแดน ที่ไม่ได้เพียงแค่มีบทบาทในทางการปกครองหรือยุทธศาสตร์ หากแต่เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา ที่เปล่งรัศมีอยู่กลางแผ่นดินไทย มานานนับหลายศตวรรษครับ ที่นี่คือบ้านขององค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ไม่ได้เป็นแค่ประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเสมือนดวงตา ที่จ้องมองวิญญาณของผู้คนมาโดยตลอด ลองจินตนาการ ภาพพระวิหารหลวงในยามค่ำคืน แสงเทียนที่ลิบหลี สาดสะท้อนเงาองค์พระ ที่นั่งสงบอยู่ท่ามกลางเสาคู่ เสียงสวดแว่วเบา ล่องลอยอยู่ในอากาศที่เยือกเย็น และกลับอบอุ่นอย่างประหลาด บรรยากาศนั้นมิใช่เพียงแค่วัด แต่มันคือหัวใจของแผ่นดินครับ ที่ซึ่งศรัทธาไม่ได้อยู่เพียงแค่ในคำพูด แต่มันฝังแน่นในอากาศ ในแสง และในทุกย่างก้าวของผู้ที่เข้ามาเยือน ศรัทธานั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวิหารหลวง หากแต่แผ่ขยายไปกับแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านกลางเมือง เหมือนสายเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิต และเชื่อมโยงทุกวัด ทุกคนเข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่น ตำนานของพิษณุโลกจึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของท้องถิ่น แต่มันคือเส้นด้ายที่ถักทออยู่ในผืนผ้าวัฒนธรรมไทยทั้งผืน และตรงกลางของผืนนั้นก็คือ องค์พระพุทธชินราชครับ จุดศูนย์กลางที่ร้อยลัดเรื่องราวของอดีต ปัจจุบัน และอนาคตไว้ด้วยกันอย่างเงียบงาม และในตอนนี้ เราอยากให้ท่านฟังด้วยหัวใจ จินตนาการดวงตาภายใน และปล่อยให้ศรัทธานำทางครับ เข้าสู่เรื่องราว พิษณุโลก เมืองแห่งพระพุทธชินราชกันครับ พิษณุโลก หรือที่รู้จักในอดีตว่า เมืองสองแคว ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายพุทธศักราชที่ 18 ภายใต้ร่มเงาของราชอาณาจักรสุโขทัย อันเป็นยุคที่ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนา เฟื่องฟูถึงขีดสุด หากท่านหลับตาลง ลองจินตนาการถึงรุ่งอรุณในวันหนึ่ง ณ เมืองโบราณริมแม่น้ำ เสียงสวดมนต์แว่วไกลจากพระอุโบสถ กลิ่นหอมของธูปล่องละลอยเหนือผืนดินเปียกน้ำค้าง และแสงแรกของวัน ค่อยๆสาดกระทบยอดเจดีย์ที่ยังเปียกขึ้น บรรยากาศเช่นนี้เอง คือสิ่งที่เมืองพิษณุโลกได้บ่มเพาะไว้เป็นมรดกทางศรัทธา หากท่านเดินช้าๆ ผ่านตรอกเล็กๆ ที่ทอดไปสู่ลานวัด เสียงย่ำของฝีเท้าบนผืนอิฐเก่า ประสานกับเสียงนกกาเหว่าในยามเช้า และเมื่อท่านหันมองไปทางแม่น้ำน่าน สายธารนั้นทอดตัวนิ่ง ราวกับกำลังรำลึกเรื่องราวบางอย่าง เรื่องราวที่ไม่มีใครเขียนไว้ แต่ยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของแผ่นดิน เมืองนี้ถูกจำกัดวางในฐานะเมืองหน้าด่านอันสำคัญในการปกป้องราชธานี ด้วยภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ทั้งแม่น้ำน่านที่หล่อเลี้ยงชีวิต และเส้นทางโบราณที่เชื่อมเหนือใต้เข้าด้วยกัน เมืองสองแควจึงไม่ใช่เพียงจุดผ่าน หากแต่คือหัวใจของการเชื่อมโยงระหว่างอำนาจและศรัทธา ในประวัติศาสตร์สยาม พิษณุโลกเป็นทั้งเวทีแห่งสงคราม และดินแดนแห่งพุทธธรรม ผู้คนที่เติบโตท่ามกลางวัดวาอาราม เสียงระฆังและบทสวด พระราชา นักรบ ชาวบ้าน หรือสามเณร ต่างเคยย่ำเท้าอยู่บนผืนดินเดียวกัน และฝากจิตวิญญาณไว้ในความทรงจำร่วมของเมือง ลองนึกภาพขบวนกษัตริย์ที่เคยยาตราออกศึก ร่างของพระองค์ตัดกันแสงรุ่งอรุณ ท่ามกลางเสียงฆ้องชัยและม้าเหยาะฝีเท้า ภาพเหล่านั้นยังคงซ่อนทับอยู่ในเงาของเมืองจนถึงวันนี้ และสิ่งที่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่กลางหัวใจเมือง องค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย ที่ไม่ใช่เพียงแต่รูปเคารพ แต่หากเป็นดวงตาที่จ้องมองและปกปักผู้คนมายาวนานนับศตวรรษครับ บางคนเล่าว่า หากท่านมองเข้าสู่พระเนตรขององค์พระในยามค่ำคืน ท่านจะรู้สึกราวกับถูกดึงเข้าสู่ห้วงแห่งกาลเวลา ความสงบ ความกลัว และความเชื่อ จะผสมผสานปนกันในหัวใจโดยไม่รู้ตัว เสียงธูปค่อยๆลอย กลิ่นเทียนเก่าและแสงสะท้อนจากเปลวไฟ ที่ไหววูบใบหน้าของพระ ทั้งหมดนี้ราวกับพาผู้มาเยือนเข้าสู่สภาวะแห่งการกลับคืนสู่ภายใน องค์พระจึงเป็นมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากแต่คือส่วนรวมของจิตวิญญาณทั้งเมือง สะพานที่เชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ไว้ด้วยพลังแห่งศรัทธา นี่คือเมืองพิษณุโลก เมืองที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นเพียงที่อยู่ของผู้คน แต่เพื่อเป็นพื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ใดได้มาเยือนแล้วจะไม่มีวันลืมครับ หากท่านเดินลัดเลาะไปตามริมฝั่งแม่น้ำน่านในยามเช้า แสงแดดอ่อนจะค่อยๆส่องประกายลง ยอดเจดีย์สีทอง ที่ตั้งสง่าดุจแสงแห่งศรัทธา ที่ยังไม่จางหายไปจากผืนแผ่นดิน ณ จุดนั้นเอง คือที่ตั้งของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือผู้คนเรียกด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้งว่า วัดใหญ่ วัดแห่งนี้ หาใช่เพียงวัดวาอารามเก่าแก่ประจำเมืองพิษณุโลกเท่านั้น หากแต่เป็นสถาบันทางจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่คู่กับชีวประวัติของแผ่นดินตลอดหลายศตวรรษ ผ่านยุคสมัยของสุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ โดยมีบทบาทสำคัญในทั้งมิติประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และศาสนา ซึ่งไม่อาจแยกขาดออกจากกันได้ ในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งแห่งกรุงสุโขทัย วัดนี้ได้รับการสถาปนาขึ้นอย่างมีจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจน เพื่อให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธธรรมในภาคเหนือ มิใช่เพียงสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หากแต่เป็นพื้นที่สาธารณะแห่งศรัทธาที่เปิดให้ผู้คนทุกชนชั้นได้เข้าถึงธรรมะ สะท้อนตนเอง และแสวงหาความหมายของการดำรงอยู่ ทำเลของวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ไม่ได้มีเพียงคุณค่าทางภูมิศาสตร์ หากแต่เป็นตำแหน่งที่ก่อเกิดสัญญาทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง แม่น้ำไหลผ่านนั่นเปรียบดังเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของเมือง และพระวิหารที่ตั้งอยู่เด่นอยู่เบื้องบน ก็เปรียบดังหัวใจที่ส่งพลังแห่งศรัทธา ให้กระจายออกไปสู่ผู้คนทุกแห่ง เมื่อก้าวสู่พระวิหารหลวง สิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือ องค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปสำริดศิลปะสุโขทัยที่ได้รับการยกย่องว่า งดงามที่สุดในประเทศไทย พระพักตร์ของพระองค์สงบนิ่งราวกับทรงรู้ทุกสิ่งแต่เลือกที่จะไม่กล่าว เปลวรัศมีเหนือพระเศียรดูคล้ายเปลวไฟแห่งปัญญา ที่แม้ไร้การเคลื่อนไหว แต่กลับเจิดจรัสอย่างสงบเสงี่ยม กลิ่นธูปที่ลอยอ่อนอิง เสียงสวดมนต์ที่แว่วเบาจากมุมหนึ่งของวิหาร และเงาองค์พระที่ทอดตัวตามเปลวเทียน ล้วนสร้างบรรยากาศที่ลึกซึ้ง ช้า งาม และสงบ ผู้มาเยือนบางคนเล่าว่า เพียงได้สบตากับองค์พระ ใจของเขาก็เงียบสงบลงทั้งที่ไม่รู้ตัว ในยามเย็น เมื่อแสงสุดท้ายของวัดสาดเข้ามาผ่านหน้าต่างของวิหาร เงาขององค์พระทอดตัวลงผืนหินเย็น เงานั้นสั่นไหวตามลมเบาๆ ประหนึ่งมีชีวิตกำลังหายใจอย่างช้าๆ และในช่วงเวลานั้น จิตใจของผู้มาก็มักสั่นไหวตามอย่างเงียบงัน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจึงมิได้เป็นเพียงสถานที่แห่งการสักการะ แต่มันคือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ที่พาผู้มาเยือนเผชิญหน้ากับความสงบภายใน ความสงบนั่นเอง คือสิ่งที่ปลุกคำถามใหญ่ที่สุดในใจของมนุษย์ ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เราเกิดมาเพื่ออะไร เรากำลังมองหาอะไรในชีวิตนี้ ตำนานท้องถิ่นเล่าว่า ลำน้ำน่านคือสายธรรมที่หล่อเลี้ยงพระพุทธศาสนา แม่น้ำสายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำสำหรับดำรงชีวิตของผู้คน หากแต่เป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ ที่ผูกโยงพลังศรัทธาเข้ากับวัดวาอารามโดยรอบ ลองจินตนาการถึงยามเช้า เมื่อหมอกบางลงต่ำเหนือสายน้ำ เสียงระฆังจากวัดพระศรีดังแว่ว ขณะพระภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตตามริมตลิ่ง กระแสของแม่น้ำน่านไหวอย่างช้าๆ เหมือนพัดพาแรงบุญออกไปไม่รู้จบ แต่ละหยดที่ไหลผ่านเหมือนซึมซับคำอธิษฐานของผู้คนในเมือง และส่งมันกลับคืนสู่ธรรมจักรของพระพุทธองค์ บางตำนานเล่าว่า เทวดาผู้รักษาที่ประตูหน้าวัดพระศรี เทวดาองค์นั้นเป็นผู้คุ้มครองศาสถานจากอันตรายทั้งปวง โดยเฉพาะในยามค่ำคืน ช่วงที่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์กำลังดำเนินไป เชื่อกันว่าหากผู้ใดนั่งสงบที่ริมแม่น้ำ ใต้แสงจันทร์ และเปิดใจรับฟังความเงียบ จะสามารถสัมผัสบางอย่าง ที่ไม่อาจอธิบายด้วยคำพูดได้ มันคือแรงศรัทธาในรูปแบบของคลื่นบางเบา ที่ซัดกระทบหัวใจผู้ที่มีจิตแน่วแน่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์รอบเมือง เมืองพิษณุโลกมิได้มีเพียงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หากแต่เต็มไปด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ทั้งในตำนานและในชีวิตจริง วัดพญา วัดนางพญา ลองหลับตาแล้วนึกภาพอารมณ์เงียบสงบที่ซ่อนตัวอยู่ในกลางเมืองเก่า ตำนานเล่าว่าวัดที่เชื่อมโยงกับพระนางพญา องค์หญิงผู้เปรียบด้วยเมตตาและปัญญา ผู้ซึ่งถวายวัดนี้เป็นพระพุทธบูชาแด่พระศาสนา ในยามเย็น แสงอาทิตย์ทอดเงาต้นโพบนผืนอิฐเก่า เหมือนเป็นสัญญาของคำอธิษฐาน ที่ยังคงสถิตอยู่ในดิน วัดจุฬามณี หากท่านเดินทางไปยังริมฝั่งแม่น้ำน่าน จะพบวัดจุฬามณีตั้งอยู่เงียบๆ เหมือนคอยเฝ้าระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่นี่คือสถานที่บรรจุพระบรมราชสีร่างครันของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาสักการะ ไม่ใช่เพียงเพราะเกียรติยศแห่งวีรบุรุษ บางสิ่งที่สั่นไหวในใจเยือกเย็นอารามโบราณโดยรอบ เมื่อฤดูเทศกาลหล่อพระมาถึง เมืองทั้งเมืองจะเปลี่ยนแปลง เสียงก้อง เสียงสวดมนต์ กลิ่นดอกไม้สด และธูปเทียน แผ่ซ่านไปทั่วถนนสายศรัทธา วัดเล็กวัดน้อยที่กระจายอยู่ทั่วเมือง จะกลายเป็นจุดนัดพบของผู้คน ผู้ศรัทธาจากทุกสารทิศจะเดินทางบูชาไปพร้อมกัน ในอดีต ตามเอกสารจดหมายเหตุของวัด มีการเดินบูชาระหว่างวัด โดยเฉพาะวัดพระศรีและวัดจุฬามณี สายธูปเทียนที่ทอดยาวเชื่อมวัดเหล่านี้เข้าด้วยกัน คล้ายกับเส้นพลังที่มองไม่เห็น และสามารถสัมผัสได้ด้วยหัวใจ พิษณุโลกนั้นไม่ใช่แค่เมือง แต่คือเวทีแห่งการบรรเลงของความศรัทธา ที่ยังคงสะท้อนเสียงอยู่ถึงปัจจุบัน และในทุกสายน้ำทุกลมหายใจ ผู้ศรัทธาจะยังคงได้ยินเสียงนั้นอยู่เสมอ เมืองพิษณุโลกไม่ได้มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระในวิหาร หากแต่ทั้งพื้นแผ่นดินที่ย่ำเท้า สายลมที่พัดผ่านแม่น้ำน่าน และแม้แต่กำแพงวัดที่แตกร้าวด้วยกาลเวลา ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของพลังศรัทธา ที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า แต่สามารถรู้สึกได้ในหัวใจ ศรัทธานั้นไม่ได้ถูกเก็บไว้ในตู้กระจก หรือปิดผนึกไว้ในพระพุทธรูป แต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจของเมือง อยู่ในเสียงสวดที่แว่วจากวิหารเก่า อยู่ในดวงตาของชาวบ้านที่เงยหน้าขึ้น เพื่อขอพรชั่ววินาที มันคือพลังที่เดินผ่านยุคสมัย ผ่านสงครามและความสงบ และยังอยู่แม้ผู้เล่าจะจากไป แต่หากท่านเงียบพอ ท่านจะได้ยินเสียงหนึ่ง กระซิบอยู่ในความนิ่งเงียบนั้น เสียงที่ออกมาจากภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ภาพที่อยู่เหนือศีรษะของเราเมื่อเงยขึ้นมอง ภาพที่อยู่คู่กับศาสนาสถานมาหลายร้อยปี หลายคนอาจเดินผ่านมองข้าม หรือเป็นเพียงลวดลายโบราณที่เลือนลาง แต่หากฟังให้ดี ท่านอาจได้ยินเสียงเล่าเรื่องบางอย่าง เสียงของอดีต เสียงของความเชื่อ เสียงที่ไม่เคยมีใครอ่านออกจนหมด แล้ว ภาพเหล่านั้นกำลังจะบอกอะไรกับเรา ติดตามต่อในตอนหน้า EP 5 ภาพลับบนฝาผนัง เรื่องเล่าที่ไม่ถูกอ่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ